พลังของพ่อแม่พี่น้องราชบุรีนี่น่ารักมากๆเลยนะคะ ไม่แพ้จังหวัดอื่นๆเลยที่หนูไปมา หนูอยากแจกเสื้อจังเลยค่ะ วันนี้มีเสื้อไหมคะ วันนี้มีเสื้อไหมคะ มี แจกเสื้อดีไหมคะ ดี แต่ถ้าใครไม่ได้ก็ ซื้อค่ะ ก็เป็นกิจกรรมการขายเสื้อของหนูกับย่าสองคน ขายแบบสนุกสนุกนะคะ ขายไปขาดทุนไปแล้วก็ลงทุนไปด้วยนะ ก็ถือว่าเป็นความสุข ส่วนมากดักไปทางแจกนะคะ ไปเวทีไหนเนี่ยหนูก็ชอบแจกมากกว่านะคะ มันสนุกมากเลย แต่ว่าหนูสงสัยอย่างหนึ่งค่ะป้าแจงทำไมเราต้องเอาสีเนี้ยมาตลอดทุกเวทีเลยนะคะ แบบว่ามีสีอื่นไหมคะ สีสวยเขาบอกสีสวยนะคะ ยกมือ โอ้ยยังไม่ได้ถามเลยนะคะ ยกมือแล้วยังไม่ได้ถามเลยนะคะ เดี๋ยวหนูจะถามยากๆเลยแบบว่า วันนี้หนูแบบ ใส่ถุงเท้าสีอะไรอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มองไม่เห็นด้วย หยอกเล่นนะคะ หยอกเล่น คำถามมีอยู่ว่า หนูขอชื่อ ของ ที่ถูกต้องนะคะ ของ โตโยต้างานนี้ ใครตอบได้เตรียมข้อมูลนะคะ ชื่อที่ถูกต้องเต็มยศอะไรเต็มอะไรเลยนะคะ เต็มยศของ สำนักงานนี้เลย เต็มที่ไม่เอาพี่พนักงานนะคะ พี่พนักงานไม่ได้นะคะ มีใครตอบได้ไหมคะ ยกมือพร้อมพร้อมเดี๋ยวหนูนับก่อนดีกว่าค่ะ เพราะมีหลายคน พร้อมนะคะเอามือจับหูไว้นะคะ หนึ่ง สอง สาม โอ้ยน้องตัวเล็ก เอาน้องตัวเล็กก็ได้ค่ะ ยกมือไปงั้นตอบไม่ได้นี่ฮาเลยนะคะ
ครับ หัวหน้าใหญ่ครับ
อะไรนะ
หัวหน้าใหญ่ครับ
สำนักงานใหญ่ อ๋อหัวหน้า สำนักงานใหญ่ เอ้า พูดตามพี่นะคะ จะได้ถูกต้อง โตโยต้า
โตโยต้า
ธีรชัย
ธีรชัย
สำนักงานใหญ่
สำนักงานใหญ่
ถูกไหมคะ ถูก เอาเสื้อไปด้วย เสียงปรบมือให้น้องหน่อยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อยากแจกนะคะ ดูออกช่วยน้องหน่อยนะคะ น้องน่ารักนะคะ น้องอยากได้ โอเคค่ะ ฟังเพลงต่อไปเลยจ้า